ก็อยู่อินฟิใช่ไหม
อินฟิกับทองสุกครับ
ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ
ว้าว
แล้วพี่ชายมีเวลามากน้อยแค่ไหนอะครับ
อันนี้แหละครับที่จะมาคุยนั่นแหละเพราะว่าผมงานผมไม่ค่อยแบบเป็นเวลาแต่ว่ามีเวลาเข้าอยู่ครับแต่แบบอาจจะหายบ้าง2-3 วันอะไรเงี้ย
ไม่โดนถาม
ครับใครครับพี่
ตอนตอนนี้น่าจะเต็มแล้วที่พี่ต้องไปคุยกับ
ใช่โหรอตอนนี้เต็มโหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สล็อตเต็มเหรอครับพี่ชาย
เอ่อ เรื่อง สล็อตอะครับเดี๋ยวรอให้พี่เนีย เดี๋ยวให้พี่เนียคุยก็ได้ครับ
เขาอยู่ไหมครับ
พี่ชายสนใจเข้าเหรอครับ
ใช่ครับต่อคือผมหาแก๊งอยู่ครับ
อืม พี่ชายเคยอยู่แก๊งไหนปะครับ
ก็อยู่อินฟิใช่ไหม
อินฟิกับทองสุกครับ
ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ
ว้าว
แล้วพี่ชายมีเวลามากน้อยแค่ไหนอะครับ
อันนี้แหละครับที่จะมาคุยนั่นแหละเพราะว่าผมงานผมไม่ค่อยแบบเป็นเวลาแต่ว่ามีเวลาเข้าอยู่ครับแต่แบบอาจจะหายบ้าง2-3 วันอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าเรื่องตังค์เรื่องของไม่มีปัญหาครับ ผมรวยมาก
เออแล้วมีอะไรบ้างครับอาวุธน่าจะมี tier 3แล้วเนาะใช่ไหม
ไม่พูครับ ไม่พูกับปลาฉลาม
ไม้พู อ่า เออแล้วมีเรื่องอะไรติดตัวมาหรือเปล่าไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืม
แต่เรื่องสาวอ่ะ
เฮ้ย
มีหัวใจติดตัวมาไหมครับ
พอดีเป็นคนไร้หัวใจครับ
เย
เฮ้ยลุงห้น้าคุ้นๆเหมือนเราเคยเจอกันเลยว่ะ
เคยเจอเหรอครับ ผมเคยไปเลี้ยงใส่เหรอ
ใช่หนูเคย หนูเคยพี่ขับรถแท็กสีขาวปะ
ใช่ครับ ที่โดน KS ยึดไปครับคันนั้นแหละ
พี่จำ โอเค เออ พี่ พี่เคยเห็นแท็กเขียวชมพูปะเคยไปแอลพี่ครั้งหนึ่งหนูจำได้พี่มากับผู้หญิงอีกคนนึง
อ๋อบนตึกลุงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่บนตึกลุงอ่ะ
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
เออหนูเองตอนนั้นพี่บอกพี่มีเมียแล้วนี่
เออ ครับ ครับ
หนูจะ ครับใช่ใช่ไหมหนูจำได้
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ทิ้งหนูไปเลย
อย่าเรียกว่าทิ้งครับเรียกว่าไปรันงานต่อ
อ๋อไปลางานต่อแต่วันนั้นพี่ดูกลัวหนูนะ
ใช่ครับ ผมกลัวผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ครับ
เฮ้ยหนูไม่น่ากลัวนะหนูน่ารัก
ใช่เหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ใช่ไหมบอกเขาไป
ไม่ใช่
อุ๊ย
<laughs> หยอกหยอก แล้วเวลามีถ้ามี story นี่คือเข้ามาได้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
เสียใจวะ
ผมหาแก๊งเล่นเลยครับผมอยากเล่นมาก
อ๋อ อืมเดี๋ยวผมไป ปรึกษากับคนในแก๊งแป๊บหนึ่งแล้วก
ๆได้เลยครับ
็
เอาเบอร์ผมไว้ก็ได้ครับ
ครับ ได้ครับ
21455ครับอันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ๊กครับ
ชื่อปุ๊ก
สองหนึ่งสี่ห้าห้าใช่ไหมครับ
ปุ๊กครับปุ๊กปุ๊กอะ
ฟุกครับฟุกแบบโชคดีอะฮะ
ปุ๊กปุ๊ก ใช่ใช่ครับ
อ๋อฟุก
ใช่ครับสองหนึ่งสี่ห้าห้าใช่ไหมครับ
โอเคครับ ใช่ครับ
ฟุกเว็บลั่น
ได้ครับ ก็ มาเล่นแถวๆนี้กันก่อนก็ได้ครับคุยเล่นคนในแก๊ง
ได้เลยครับพี่ชายเดี๋ยว
ได้ครับ
ถ้าพร้อมคุยเดี๋ยวผมมาคุยพวกรายละเอียดก็ได้ว่าแบบ
ได้ครับ
แก๊งทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมจะได้ดูว่ามัน match กับผมหรือเปล่า
อืม ส่งแสนส่ง500,000ต่ออาทิตย์ไหวไหมครับ
อ๋อเรื่องเงินกับของไม่น่ามีปัญหาครับแต่แค่เรื่องเวลาที่แบบ ไอ้นี่แค่นั้นแหละ
เข้า อ่า
ที่มันไม่แน่นอนแค่เนี้ยแต่จริงๆต่อเดือนผมก็มีตารางที่มันชัดเจนว่าผมจะไม่อยู่วันไหนบ้าง
อืมแล้วถ้าอย่างถ้ามี story แล้วเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยครับถ้าผมสลับสล็อตคุณได้ไหมครับ
ได้ครับอันนั้นไม่มีปัญหาเลย
โอเค
ชิล
ได้ครับ
ได้คร
โอเคัเดี๋ยวผมไปปรึกษาคนในแก๊งก่อน
บเดี๋ยวถ้าพี่โนเนียมาแล้ว บอกก็ได้ครับ
ได้ครับได้
ได้ครับได้
ครับขอบคุณครับ 69
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครั
บ
ครับ
ับ
ครับ
สวัสดีครับพี่นีโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ